สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่ร้านสะดวกซัก อีกร้านนึงนะครับ ซึ่งลูกค้านะครับทำแฟรนไชส์ของตัวเองนะครับ ชื่อว่า goodwash ครับผมซักดีนะครับ เอ่อวันนี้เรามาเปลี่ยนสล็อตให้ลูกค้าอีกรอบแล้วนะครับ ตัวนี้ครับสล็อตตัวที่เสียนะครับ อืมนี่ครับเดี๋ยวเราจะทำการเปลี่ยนสล็อตแล้วก็จะทดสอบตัวสล็อตให้กับเครื่องอบผ้านะครับ ส่วนใหญ่ตัวสล็อตที่เสียก็จะเป็นสล็อตของเครื่องอบผ้านะครับ ซึ่งเอ่ออย่างที่เราทราบกันดีก็คือภายในตัวตู้อบผ้าครับก็จะมีเรื่องของความร้อนมีเรื่องของฝุ่นนะครับ ซึ่งก็จะเข้าไป เอ่อทำให้ตัว ตัวสล็อตเองเนี่ยตัวเซ็นเซอร์เองเนี่ยไปบังหรือไปทำความทำให้มัน เอ่อรับสัญญาณได้ผิดพลาดนะครับ ก็ตอนนี้นะครับช่างก็กำลังติดตั้งนะครับ อุปกรณ์เข้าไปนะครับ พร้อมกับ เอ่อแปะใบรับประกันให้ลูกค้านะครับ อันนี้ครับเราแปะใบรับประกันนะครับ ตัวสินค้านะครับ แล้วก็มีการ ช่างผมก็จะลองทดสอบนะครับ หยอดจากภายนอกดูครับผม ว่ามันทำงานปกติไหมนะครับ นี่ครับ ราคาอบผ้าคือห้าสิบบาทนะครับ เครื่องสิบห้ากิโลครับ ปกติเลยอ่ะบีไม่ต้องทำอะไรเลย โคตรลื่นเลยครับผม อ่ะเอาเลยกดเลยกดเลยผมนะ โคตรลื่นเลยครับผมไม่มีอะไรเลยครับผมปกติมากเลยครับ โอเคครับ เรียบร้อยเออเดี๋ยวปิดปิดเบรกเกอร์ก่อนบีเป้ แล้วก็เดี๋ยวใส่กรอบเข้าไปเลยครับนะครับ ใช้งานได้